ครับมาลองเสียงAVR ONKYO นะครับ แล้วก็satellite ของเขานะครับ ONKYO ทั้งหมดเลยนะครับ front surround center แล้วก็ sub นะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์เฟซบุ๊กนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ นี่ครับ front surround center ออกครบหมดเลยนะครับ อันนี้ sub นะฮะ นะฮะเดี๋ยวให้ดูด้านล่างครับ sub ยิงลงล่างนะ นี่นะฮะ นะครับ นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะนี่นะ อันนี้รีโมทเขาครับนี่ครับลดเสียงเพิ่มเสียงได้ปกตินะครับ นะฮะแล้วก็ปรับโหมดปรับอะไรได้หมดเลยนะครับนี่นะ All Channel Full Mono Theater นะครับ อันนี้ Multi Channel ครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ
ฉันต้องหาทางยับยั้ง
นี่นะครับทุก Input นะฮะ HDMI ลองแล้วใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับผม speaker นะครับ ลองแล้วใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับ นะฮะ
พอเลย
โอเคครับผมสวยมากๆเสียงดีมากๆครับผม